คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของร้อยเอกจุ๊บร้อยเอกจุ๊บให้เลขหนึ่งกับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขหนึ่ง สองตัวมี หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด สามหนึ่ง สามตัวมี หนึ่งเก้าห้า เก้าหนึ่งแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อยเอกจุ๊บให้ เลขห้ากับเลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขห้า คู่เด่นให้ห้าเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดห้าศูนย์ ถูกคู่เด่นห้าเจ็ดนี่ก็คือผลงานของร้อยเอกจุ๊บครับเรามาตามกันต่อครับว่าร้อยเอกจุ๊บงวดนี้จะเป็นยังไงจะให้เข้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับ ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเบบี้ร้อยเอ็ดเบบี้ร้อยเอ็ดงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เลขสามครับตัวเดียวให้เลขสาม สองตัวมีสามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามตัวมีเก้าสามหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลขห้าครับตัวเดียวให้เลขห้า สองตัวให้ห้าเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดห้าศูนย์ถูกคู่เด่นห้าเจ็ดครับนี่ก็คือผลงานเบบีร้อยเอ็ดเรามาตามกันต่ออีกว่างวดนี้เบบีร้อยเอ็ดจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยแสนคมงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวเดียวให้เลขสาม สองตัวมีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปด สามตัวมีสี่สามแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้หลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แสนคมจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่นหกสอง เก้าสอง หกสาม เก้าสาม แปดสอง แปดสี่ชุดเด่นหนึ่ง หก สอง ห้า หก สองสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับเพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ